สวัสดีครับ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันแบบลึกๆในเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ วิธีที่จะดูออกหรือว่าบอกได้ว่าใครกำลังไม่ซื่อสัตย์หรือว่ากำลังโกหกคุณอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่คุณกำลังคบหาด้วยนะครับ สัญญาณของการไม่ซื่อสัตย์หรือว่าการโกหกนั้นบางครั้งแสดงออกมาผ่านหลายๆวิธี โดยที่คนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณ มักจะแสดงออกมาอย่างไม่รู้ตัวนะครับ บางอย่างนั้นมันถูกเปิดเผยมาจากธรรมชาติทางจิตวิทยาของมนุษย์ แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้มองเห็นชัดเจนหรือว่าถูกแสดงออกมาอย่างตรงไปตรงมาทุกครั้ง แต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องมองหาอะไร และคุณมีความรู้ในเรื่องนี้ คุณก็จะมองเห็นสังเกตแล้วก็แยกแยะได้ง่ายขึ้นว่าสิ่งที่คนอื่นกำลังแสดงออกต่อคุณนั้น มีความหมายว่าอย่างไรนะครับ นี่คือเจ็ดวิธีที่จะบอกคุณว่าใครบางคนอาจจะไม่ได้กำลังพูดความจริงกับคุณ หรือว่ากำลังที่จะไม่ตรงไปตรงมาต่อคุณนะครับ หากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบและอยากจะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ อี พี นี้ในรูปแบบของบทความตัวหนังสือเพื่อที่จะนำไปอ่านทวนซ้ำ ก็สามารถที่จะอ่านวิธีการขอไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ฟรี โดยอ่านได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนเอาไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ เจ็ดสัญญาณที่จะบอกได้ว่าใครกำลังโกหกคุณอยู่มีอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง พวกเขาพูดคำซ้ำๆหรือว่าประโยคซ้ำๆและฟังดูเหมือนกำลังซ้อมพูด สิ่งแรกที่คุณอาจจะสังเกตเห็นเมื่อมีใครสักคนหนึ่งไม่ซื่อสัตย์หรือว่ากำลังโกหกคุณอยู่นะครับ ก็คือวิธีการพูดของพวกเขา เมื่อคนเราจริงใจไม่เสกสรรปั้นแต่งเรื่องราวขึ้นมาใหม่ คำพูดของเราก็มักจะออกมาเป็นธรรมชาติ แต่ว่าคนที่ไม่ซื่อสัตย์หรือว่าแต่งเรื่องไม่จริงมาพูดกับคุณ มักจะใช้วลีหรือว่าคำพูดเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก มันเกือบจะเหมือนกับว่าพวกเขากำลังอ่านจากสคริปต์ พออ่านจบก็ต้องอ่านใหม่อีกรอบ เพราะว่าไม่มีอะไรที่ออกมาจากความคิดหรือความรู้สึกของพวกเขาอีกแล้วนะครับ พวกเขาจำได้แต่สิ่งที่ต้องการจะพูด แล้วก็พูดไปแบบทื่อๆ และเพราะว่ามันซ้อมมา มันจึงฟังดูไม่เป็นธรรมชาติ สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะว่าพวกเขาเน้นไปที่การแน่ใจว่าเรื่องราวของพวกเขาฟังดูดีเท่านั้น มากกว่าที่จะพูดจากใจ ดังนั้นหากคุณได้ยินใครสักคนพูดซ้ำๆบ่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันไม่รู้สึกเหมือนเป็นการสนทนาตามปกติ ก็ให้สังเกตเอาไว้ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างผิดปกตินะครับ มันอาจจะอธิบายยากแต่ว่าถ้าคุณตั้งใจฟัง คุณแทบจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างระหว่างการพูดอย่างซื่อสัตย์กับการไม่ซื่อสัตย์ การสนทนาที่จริงใจนั้นจะไหลลื่นไปด้วยความรู้สึกบางอย่างและความเป็นธรรมชาติ แต่เมื่อใครสักคนโกหก คำพูดก็จะกลายเป็นแบบเครื่องตอบรับอัตโนมัติ ราวกับว่าพวกเขากำลังพยายามที่จะยึดตามสคริปต์ที่พวกเขาได้ซ้อมมาแล้ว ลองใส่ใจกับจังหวะคำพูดของพวกเขาดูนะครับ หากว่ามันดูเหมือนกับการซ้อมมามากเกินไป พวกเขาอาจจะกำลังพยายามซ่อนบางอย่างอยู่นะครับ สัญญาณข้อที่สองที่จะบอกได้ว่าใครกำลังโกหกคุณก็คือ พวกเขาจะโยนความผิดมาที่คุณเมื่อคุณตั้งคำถามกับพวกเขา นี่เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง สมมติว่าเมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ลงตัว คุณอาจจะไม่เชื่อทั้งหมดที่พวกเขากำลังพูด หรือว่าคุณมีข้อสงสัยที่อยากจะเคลียร์ให้ชัดเจน และคุณตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนั้นกลับไปที่พวกเขา แทนที่จะตอบกลับคุณอย่างมีเหตุผล หรือว่าอธิบายมุมมองของพวกเขาให้ชัดเจน พวกเขาตั้งรับแล้วก็เริ่มโทษคุณทันที คุณเคยสังเกตสิ่งนี้มาก่อนหรือไม่ มันเรียกว่าการเบี่ยงเบนความสนใจแทนที่จะจัดการกับปัญหา พวกเขาจะหยิบยกข้อผิดพลาดในอดีตของคุณขึ้นมา หรือพูดอะไรในทำนองที่ว่า คุณก็เคยทำแบบนี้มาก่อน หรือว่านี่คุณสงสัยฉันตลอดเวลาเลยหรือ หรือไม่ก็ทำไมคุณชอบจับผิดฉันอะไรทำนองนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกเขาพยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจออกไปจากตัวพวกเขาเอง มันเป็นกลอุบายหรือว่าเทคนิคเอาตัวรอดทั่วไป เมื่อใครสักคนรู้สึกว่ากำลังโดนจับโกหกได้ พวกเขาก็จะพลิกสถานการณ์เพื่อทำให้คุณรู้สึกผิด และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น คนที่ทำแบบนี้มักจะมองโลกผ่านเลนส์ที่บิดเบี้ยวของตัวเอง พวกเขาคิดว่าทุกคนกำลังพยายามจับผิดพวกเขา เพราะนั่นคือวิธีการทำงานบิดเบือนของพวกเขา พวกเขาจะสะท้อนความไม่มั่นคงและความสงสัยของตัวเองไปที่คนอื่น ดังนั้นหากใครบางคนเปลี่ยนบทการพูดให้กลายเป็นความผิดของคุณอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณหยิบยกเรื่องที่น่ากังวลขึ้นมา หรือว่าถามบางอย่างกับพวกเขา นั่นเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนว่าพวกเขากำลังที่จะหลีกเลี่ยงความจริงนะครับ ข้อสาม พวกเขาดูมั่นใจเกินเหตุ สรุปแบบเบ็ดเสร็จและไม่ให้พื้นที่คุณในการโต้แย้ง ความมั่นใจที่ดูมากเกินไปก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงความไม่ซื่อสัตย์ได้ในบางกรณีนะครับ เมื่อคนบางคนไม่พูดความจริง พวกเขาก็จะพยายามข่มขู่คุณด้วยท่าทางที่แสดงความมั่นใจที่ดูเกินปกติ พวกเขาจะทำเหมือนว่าเรื่องราวที่พวกเขากำลังเล่านั้นเป็นสิ่งเดียวที่มันเป็นไปได้ไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่นไปได้ และพวกเขาจะไม่ปล่อยให้คุณหรือว่าใครแสดงความสงสัย คุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณพูดอะไรไม่ได้เลย เพราะว่ามีคนพยายามที่จะอธิบายประเด็นของพวกเขาอย่างมั่นใจมากเกินไป และสรุปให้คุณเลยแบบเบ็ดเสร็จ พวกเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าการซักถามพวกเขานั้นเป็นเรื่องที่ไร้สาระหรือว่าไม่ให้เกียรติกัน เช่นพวกเขาอาจจะพูดว่าคุณไม่เชื่อฉันได้ยังไง หรือว่ามันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องคิดให้เสียเวลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ความมั่นใจเกินไปมักจะถูกใช้เพื่อปิดกั้นความสงสัยของคุณ แนวคิดก็คือการทำให้คุณเห็นว่าพวกเขามั่นใจมากจนคุณไม่กล้าที่จะถามคำถาม แต่จำไว้ว่าความมั่นใจที่แท้จริงนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในลักษณะนั้น เมื่อมีคนพูดความจริงอย่างแท้จริง พวกเขาก็จะเปิดใจรับฟังแล้วก็เต็มใจที่จะตอบคำถามของคุณทุกคำถาม หากมีใครมากดดันให้คุณเชื่อโดยไม่เปิดโอกาสให้คุณคิดหรือว่าโต้ตอบ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าพวกเขากำลังปกปิดบางอย่างอยู่นะครับ สัญญาณข้อที่สี่ที่บอกได้ว่าใครกำลังพูดโกหกคุณก็คือ พวกเขาสาบานว่าตัวเองนั้นน่าเชื่อถือ อีกสิ่งหนึ่งที่คนไม่ซื่อสัตย์มักจะทำก็คือการสาบานว่าตัวเองน่าเชื่อถือ คุณคงเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ่อยๆ เช่น ฉันสาบานว่าฉันพูดความจริง หรือว่าคุณเชื่อใจฉันได้เลย ฉันจะไม่โกหกคุณ พวกเขาพูดแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พยายามที่จะโน้มน้าวคุณด้วยคำพูดแทนที่จะใช้การกระทำ และนี่คือจุดที่สำคัญ คนที่น่าเชื่อถือจริงๆ และพูดด้วยความซื่อสัตย์จริงๆ จะไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้คุณเชื่อถือ คนซื่อสัตย์จะเชื่อว่าการกระทำของเขาพูดแทนตัวเอง ไม่จำเป็นต้องสาบาน ดังนั้นหากมีใครคอยย้ำให้คุณมั่นใจว่าพวกเขาซื่อสัตย์อยู่ตลอดเวลา นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้กำลังซื่อสัตย์หรือว่ากำลังพูดความจริงอยู่นะครับ มันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังพยายามโน้มน้าวตัวเองมากพอๆกับที่จะพยายามโน้มน้าวคุณให้ใส่ใจกับสิ่งที่พวกเขากำลังทำ ไม่ใช่แค่สิ่งที่พวกเขากำลังพูด ความไว้วางใจไม่ใช่สิ่งที่ต้องได้รับการเสริมแรงด้วยคำพูดรับรองตัวเอง แต่ว่ามันสร้างขึ้นจากการกระทำที่สม่ำเสมอ แล้วก็เชื่อถือได้ตลอดเวลานะครับ สัญญาณข้อที่ห้าที่แสดงว่าอาจจะมีคนกำลังโกหกคุณอยู่ก็คือ พวกเขาไม่อธิบายสิ่งต่างๆตามลำดับ และหลีกเลี่ยงการให้รายละเอียด วิธีที่ใครบางคนใช้อธิบายสิ่งต่างๆเมื่อคุณขอความกระจ่างจากพวกเขา ในหลายกรณีมันก็จะบอกถึงความซื่อสัตย์และความจริงใจของคนคนนั้นได้เหมือนกันนะครับ คนที่พูดความจริงมักจะอธิบายให้คุณฟังทีละขั้นตอนในสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาจะให้รายละเอียด และมีตรรกะที่ชัดเจนในเรื่องราวที่เล่าให้คุณฟัง แต่ว่าใครก็ตามที่กำลังโกหก พวกเขาก็มักจะหลีกเลี่ยงเรื่องพวกนั้น พวกเขาจะไม่เล่าข้อเท็จจริงให้คุณฟังอย่างเป็นระบบหรือว่าเป็นขั้นตอน เพราะว่าพวกเขารู้ว่า ถ้าหากว่าเล่ารายละเอียดมากเกินไป ช่องโหว่ในเรื่องราวของพวกเขาก็จะเริ่มปรากฏให้คุณเห็นนะครับ ดังนั้นแทนที่จะพูดตามลำดับหรือว่าให้รายละเอียดแก่คุณ พวกเขาก็จะมุ่งเน้นไปที่การย้ำประเด็นที่พวกเขาเลือกแล้วที่จะพูดเพียงหนึ่งประเด็น พูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขาจะทิ้งการอธิบายให้คุณเห็นภาพรวม แล้วก็พยายามทำให้คุณเห็นด้วยกับพวกเขาในเรื่องเดียว หากมีคนหลบเลี่ยงคำถามของคุณที่คุณถามถึงขั้นตอนเชิงลึก หรือว่าปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดของสิ่งที่พวกเขากำลังพูด นั่นก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าพวกเขาไม่อยากให้คุณขุดคุยเรื่องมากเกินไป พวกเขาไม่สนใจที่จะทำให้ชัดเจนในเรื่องนั้น พวกเขาแค่พยายามทำให้คุณยอมรับเรื่องนั้นในเวอร์ชั่นของพวกเขา โดยไม่ต้องคิดหารายละเอียดเพื่อให้เข้าใจภาพรวมนะครับ สัญญาณข้อที่หกที่บอกว่าอาจจะมีคนกำลังโกหกคุณอยู่ก็คือ พวกเขาสับสนหรือว่าทำผิดพลาดเมื่อคุณเริ่มถามคำถาม นี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่ง เมื่อมีคนไม่ซื่อสัตย์หรือว่าโกหกคุณ พวกเขามักจะเริ่มพลาดเมื่อคุณถามคำถาม แม้แต่คนโกหกที่มั่นใจที่สุดก็อาจจะสะดุดกับเรื่องราวของตัวเองได้ ทันทีที่คุณเริ่มค้นหารายละเอียด พวกเขาอาจจะสับสน ขัดแย้งกับตัวเอง หรือว่าทำผิดพลาดอย่างโง่เขลา ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะการโกหกนั้นยากที่จะรักษาความถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคนที่โกหกไม่ได้คิดคำถามที่เป็นไปได้ทั้งหมดที่อาจจะเกิดขึ้นเอาไว้ล่วงหน้านะครับ นี่คือจุดที่สัญชาตญาณของคุณเข้ามามีบทบาทจริงๆ หากคุณรู้สึกไม่สบายใจในเรื่องที่คนอื่นกำลังเล่า ก็อย่ากลัวที่จะถามคำถาม บางครั้งแค่เป็นคำถามง่ายๆ อย่างเช่น คุณอธิบายเรื่องนี้อีกครั้งได้ไหม ก็เพียงพอที่จะทำให้คนโกหกนั้นสะดุดได้ คนที่ซื่อสัตย์จะไม่หนักใจที่จะต้องชี้แจงสิ่งต่างๆ หรือว่าพูดเรื่องเดิมซ้ำอีกครั้ง เพราะว่าพวกเขาต้องการกำจัดความสับสนออกไปอยู่แล้ว และต้องการทำทุกอย่างเพื่อให้ความจริงนั้นชัดเจน แต่ว่าคนที่โกหกจะเริ่มสับสนหรือว่าหงุดหงิด เมื่อคุณเริ่มเจาะลึกลงไปในเรื่องราวที่พวกเขากำลังเล่าให้คุณฟัง สัญญาณข้อที่เจ็ดที่บอกว่าอาจจะมีคนกำลังโกหกคุณอยู่ก็คือ พวกเขาเร่งรีบและกดดันคุณให้ลงมือทำอย่างรวดเร็ว สุดท้ายให้ระวังคนที่เร่งรีบหรือว่ารบเร้าเพื่อให้คุณตัดสินใจ หากมีคนเร่งให้คุณทำอะไรอย่างรวดเร็วโดยไม่ให้คุณมีเวลาคิด อาจจะเป็นเพราะพวกเขาไม่อยากให้คุณเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ พวกเขาอาจจะพูดว่าเราต้องทำตอนนี้ หรือว่าไม่มีเวลาให้รอแล้ว ความรู้สึกเร่งด่วนเป็นเทคนิคคลาสสิกที่จะช่วยให้คุณไม่ถามคำถามมากจนเกินไป ไม่ให้คุณได้พิจารณาตัวเลือกทั้งหมดอย่างรอบคอบ แน่นอนว่าบางครั้งมันก็มีเหตุผลที่จะลงมือทำอะไรให้รวดเร็วทันเหตุการณ์ แต่เมื่อพฤติกรรมของใครบางคนไม่เป็นไปตามบุคลิกหรือว่านิสัยเดิมที่เคยทำ หรือว่าคุณรู้สึกจากสัญชาตญาณของคุณว่าความเร่งด่วนยังไม่จำเป็น นั่นเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติ พวกเขาต้องการให้คุณรู้สึกกดดัน คุณจึงไม่มีเวลาคิดวิเคราะห์ด้วยวิจารณญาณจริงๆของคุณ หากคุณรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังเร่งรัดหรือว่ารบเร้าให้คุณตัดสินใจ ให้คุณถอยกลับมาหนึ่งก้าว ชะลอความเร็วของเรื่องนั้นลง ถามคำถามแบบใจเย็นๆ หลายๆคำถาม ขอให้เชื่อว่าหากเรื่องนั้นสำคัญจริงๆ คุณก็ยังมีเวลาเสมอที่จะตัดสินใจให้ถูกต้อง โดยใช้ข้อมูลทั้งหมดที่คุณมีอยู่ตรงหน้าคุณนะครับ นั่นก็คือสัญญาณเจ็ดประการที่บอกว่าใครบางคนอาจจะไม่ซื่อสัตย์หรือว่ากำลังโกหกคุณอยู่ ความซื่อสัตย์นั้นเป็นเรื่องสำคัญในความสัมพันธ์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือความสัมพันธ์ทางอาชีพ เมื่อคุณเริ่มสังเกตรูปแบบการโกหกหรือว่าไม่ซื่อตรง ให้เชื่อสัญชาตญาณของคุณ และอย่ากลัวที่จะถามคำถาม ค้นหาความจริง ยิ่งคุณมั่นใจมากขึ้นในการรับรู้ความไม่ซื่อสัตย์ คุณก็จะยิ่งมีความพร้อมมากขึ้นในการรับมือกับสถานการณ์ยุ่งยากที่จะตามมานะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณเห็นสัญญาณของความไม่ซื่อสัตย์หรือว่าการโกหกในชีวิตของคุณเอง และทำให้คุณมีเครื่องมือในการจัดการกับการโกหกด้วยความมั่นใจนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมด ถ้าหากว่าอยากจะอ่านสคริปต์หรือว่าเนื้อหาของ อี พี นี้ในรูปแบบของบทความ ก็จะมีเป็นไฟล์ PDF ให้แจ้งขอไปอ่านได้ฟรีนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะอ่านสคริปต์ของทุกคลิปในช่องนี้ก็ทำได้ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง เพื่อที่จะอ่านสคริปต์หรือบทความของทุก อี พี ในช่องนี้ โดยดูวิธีการได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ สามารถให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ